อ่าละครละคร
ละครละครเรื่องนี้เด็ดมาก
อ่ามีมี เรื่องเรื่อง
เอ่อตราบาปตราบาปตราบาป
ตราบาปสีขาว
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
สิงโต สิงโตเล่น
ไม่ได้เล่นตราบาปไม่ได้เล่น
เดินแบบเดินแบบนะเดินแบบ
เดินเดินแบบเดินแบบ
เออตามห้างตามห้าง
เออตามห้างตามห้างตามห้างวีวีวี
เขาไม่จ้างตอบให้แทนเลย
นี่ ถูกต้องเขาไม่จ้าง
เขาไม่จ้าง
เอางี้มีงานของตัวเองอะงานอะไรบ้าง
งานของตัวเองเลยครับครับมีอะไรบ้างที่ของตัวเองเนี่ย
เออ
ถ่ายรูป
ร้องเพลง
อ่าใช่ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่มีซิงเกิลใหม่ครับ
ซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ผมชื่อวิธีเลิกวิธีลืมนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากจะฟังอยากอยาก
ครับ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังคืออยากจะฟัง
อยาก
คือ
ถ้าอยากจะฟังถ้าอยากจะฟังอยากจะโหลดโหลดได้แล้วดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสอง
อยาก อยาก อยาก
อ่า
นี่ครับพูดจนซึมเข้าเส้นเลือดไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าอยากอยากไปฝรั่งเศสมากใช่ไหม
เออโหลดไปก่อน
ทำไมอ่ะพี่
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้ยูโรแล้วนะ
ฟังฟังเออ
ฝรั่งเศส
อืม
ก็คือไปโหลดได้แล้วตอนนี้
โอ้โหตามไม่ทันเลย อะไรอย่างเงี้ย แม่
อะไรอะไรวะฝรั่งเศส
เขาสนิทกันใช่ป่ะเขารักกันนะโอเคนะเออยังไงก็ติดตามผลงานของ
ครับครับ
ครับ
ทางรุจแล้วก็ดิวได้นะคะเอาแล้ววันนี้ขอเสียงกรี๊ดให้แฟนคลับที่น่ารักหน่อยแล้ว
ครับใช่แล้ว
ครับผม
เอาละค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเรามอบช่อดอกไม้ศิลปินนะคะขอเรียนเชิญคุณขจรเกียรติอารัมรัศมีกุลผู้จัดการประจำประเทศไทยฝ่ายผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในบ้านธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมบริษัท Lenovo ประเทศไทยขึ้นมอบช่อดอกไม้ค่ะ ดิวมองดอกไม้ค่ะดิว ยิ้มให้ดอกไม้ใช่ไหม ก็ย้ำกันอีกสักครั้งถ้าเกิดคุณกำลังมองหาคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กดีๆนะคะก็ Lenovo เลยค่ะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะแล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ เอาละค่ะขอบคุณทั้งสามท่านมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาขอเสียงกรี๊ดหน่อย เขาจะต้องไม่ยืนด้วยกันจริงๆอ่ะ